สวัสดีครับ วิหารย์ ชาเนลนะครับพี่น้องครับ มากินบักม่วงนำกันครับ กินส้มบักม่วงครับพี่น้องครับกับแจ่วครับ นานาผมกำลังกินอยู่เนี่ย
เห็นบ่ปลาแดก
แซ่บโอ้ยคุยปลาแดกครับ ปลาแดกเป็นตัวตัวครับ เนี่ยพักเที่ยงก่อสร้างครับ กินซองก็กันนะทึมครับ คนไทยก็น้ำลายไหลกันครับพี่น้องครับ ค่าขนาดได้เพิ่นกินบักม่วงแก้วขมิ้นครับพี่น้องครับกำลังเหลืองกำลังกินแล้วครับ แต่ซ้ำนี่มันกะผสมแห้งครับกำลังกินเพิ่นกำลังปอกอยู่นี่พี่น้องครับพักเที่ยงรอปูนครับเดี๋ยวเทแผ่นสำเร็จอีก16แผ่นครับพี่น้องครับบายปูนสิมาครับ
เดี๋ยวอันนี้
พี่น้องเหลืองงามเป็นแต่กินไหมพี่น้องแก้วขมิ้น
บ่เปรี้ยวเลย
มันบ่เปรี้ยวแล้วครับพี่น้องครับมันสิหวานละมันสิสุกแล้ว
มันสุกแล้ว
นี่น่ามันกำลังกินกับแจ่วเพิ่นแจ่วเพิ่นเอามากินตอนเที่ยงครับพี่น้องครับกินกับข้าวนี่ปลาร้าเป็นตอนพร้อมพี่น้องครับเพิ่นคุยกินขนาดนั่นไงถึงเพิ่นก็กินนำกันครับเพิ่นก็คุยกินด้วยกัน
เหลือง
มันกินเป็นตาแซ่บด้วยพี่น้องครับยำจุบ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 อยู่เองเห็นแล้วน้ำลายไหล
มันต้องกินแต่เรื่องปิงเลย
เออเพิ่นเอาตะลิงปิงมาเพิ่นบอกมากินไหมเพิ่นน่ะเพิ่นกินไหมโอ้ยคักน้ำลายไหล
ไปไหนตะลิ่งปิงอ่ะ
เนาะมันแล้วมันสุกแล้ว
โอ้มันกินเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องครับโอ้ยน้ำลายไหลเห็นนะพี่น้องครับมาแซ่บๆกันพี่น้องครับกินด้วยกันเด้อเดี๋ยวรถปูนสิมาแล้วครับพี่น้องครับผมขอจบคลิปตรงนี้คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิหารย์ ชาแนลเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ